ก็สวัสดีครับวันนี้นะครับแฮมน้อยร้อยจุดก็มาซ้อมที่ สนามสาทรอีกวันหนึ่งครับนะครับวันนี้เราจะ พามาดูคลังแสง ถือว่าเป็นคลังแสงประจำฝั่งธนก็ว่าได้นะครับ วันนี้ ที่สนามสาทรครับโดยเฉพาะสนามหนึ่ง นะครับสนามสาทรเนี่ยวันนี้มี ทางด้านฝากฝั่งของเดินสายระดับทีมชาติ นะครับแล้วก็ เดินสายเตะถ้วย นะครับ ถือว่ามาซ้อม เรียกเหงื่อเรียกความฟิตกันที่ สนามสาทรวันนี้นะครับ ฝั่งผู้บรรยายครับเสื้อกั๊กสีน้ำเงินตัวสูงคนนี้ คือเสกสรรทับทองควงคู่กับเจ้าอำนาจสุภาภักดิ์หรือเจ้าท็อปจันทร์ครับ ฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายนะครับ ฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายตุ๊กโคราชครับนะครับ แล้วก็นาวิน เค บี พี แล้วก็อาร์ตซ้าย เค บี พี นะครับถือว่ามากันหมด นะครับส่วนสามคนทั้งนาวินและเจ้าอาร์ต และตุ๊กโคราชน่าจะเตรียมความพร้อม ที่จะไปเตะถ้วยนะครับที่สนาม ย่านพระรามสองบางมดครับเตะถ้วยวันที่หกธันวานี้น่าจะเป็นการฟิตความพร้อม การเจอเจอทั้งสามคนเป็นตะกร้อ สามสาม นะครับ ยืนแบ็กสี่สิบอัพขึ้นไปนะครับเป็นการจัดถ้วย นะครับเราก็จะมาไลฟ์สด นะครับดูความพร้อมของนักกีฬา นะครับ นี่ครับเสกสรรทับทองครับ นะครับเสกสรรทับทองหรือเจ้าอำนาจสุภาภักดิ์ นะครับเราก็จะได้ดูฝีเท้ากัน นะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ วันนี้เป็นการเตรียมความพร้อมครับเป็นการแอดมิน นะครับ ผ่านบนหน้ากระดาน เฟซบุ๊ก ของแฮมน้อยและจุดเอง นะครับเสกสรรทับทอง ควงคู่กับ ทางด้านท็อปจันครับ นะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายครับ คือเจ้าอาร์ตซ้าย นะครับที่กำลังบล็อกอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตุ๊กโคราชแล้วก็เจ้านาวิน เค บี พี นะครับสวัสดีคุณแสนดีมาแล้วด้วยนะครับสวัสดีคุณสมัยอดทน นะครับ น่าจะเป็นการเตรียมความพร้อมแล้วครับทั้งทั้งสามคนครับ ทั้งนาวินอาร์ตและก็ตุ๊กโคราชครับเตรียมความพร้อมที่จะไปแข่งขัน วันที่หกเดือนธันวานี้นะครับที่สนาม บางมดนะครับ น่าจะเป็นการเตะถ้วยครับ แบ็กสี่สิบอัพขึ้นไปครับ วันนี้เรา ไลฟ์สดนะครับ ผ่านหน้ากระดาน เฟซบุ๊ก ของแฮมน้อยรถจุดเองครับทำหน้าที่บรรยายเกมข้างสนาม วันนี้ก็ถือว่าคนเยอะครับที่สนามสาทรถือว่าคนเยอะครับ หนึ่งประทายแล้วก็กระติบน้อยพระรามสอง อาร์ตซ้ายตุกโคราช นาวิน เค บี พี เสกสรรแล้วก็ท็อปจันทร์ นะครับแล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้นก็คือทางด้านของเจ้าแบงค์เจริญนครหรือแบงค์หัวระเบิดครับนี่คือท็อปจันทร์ครับ ท็อปจันทร์กำลังเสิร์ฟครับ เราก็จะไลฟ์สดให้ดูนะครับ ว่าการเตรียมความพร้อมของบรรดานักกีฬา ทั้งห้าคนนี่ก็ถือว่าระดับต้นๆในเมืองไทยแล้วครับทั้งห้าคนนี่ครับนะระดับต้นๆในเมืองไทยเหมือนกัน นะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่นี่แหละครับ ส่วนสองคนกำลังกำลังซ้อมพื้นน่าจะขวามือ ก็คือทางด้านของหนึ่งประทายครับแล้วก็กระติบน้อยพระรามสอง นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี่หกเจ็ดคนนี่น่าจะอยู่ระดับต้นๆในเมืองไทยแล้วครับ นะครับ เราน่าจะได้ดูเกมซ้อมของ เจ้านาวินแล้วครับควงคู่กับเจ้าอาร์ตไซครับอือหือ คืนนี้ที่ ที่สนามเพชรเกษมนะครับคืนนี้ที่สนามเพชรเกษมก็ ติดตามทางด้านหน้ากระดาน เฟซบุ๊ก ของนัดไก่แจ้กันได้นะครับที่สนาม เพชรเกษมหกสิบเก้าครับก็ยังมีอีกหลายเวทนะครับ ตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไปครับถึงสว่างแล้วครับ อืมเข้าซ้ายครับ ดูจังหวะของเจ้าท็อปตันอือหือ เสิร์ฟฟรีต่อ สามสอง ครับ หาดูยากครับเหลี่ยมนี้ เราจะให้พื้นที่เสิร์ฟนะครับ อืมเสิร์ฟท็อปเกี่ยวขึ้นมาง่ายครับ เจ้าอาร์ตครับ อือหือเจ้าอาร์ตจังหวะเตะลูกนี้ครับ เจ้าอาร์ตก็ห่างหายไปนานครับ ไม่ค่อยได้เห็นเจ้าตัวออกสื่อมากมายเท่าไหร่นักครับ เห็นแต่ยุคของฟอร์มแจ็คอาร์ตครับ นี่เสิร์ฟมาครับ สกอร์อยู่ที่ห้าต่อห้าครับ มีบล็อกด้วยครับ ถือว่าเป็นคลังอาวุธหนักแล้วครับ ที่สนามสาทรวันนี้ครับ โดยเฉพาะเจ้าคนนี้ครับ เสกสรรทับทองครับ สวิงเต็มรอบครับ โอ้โห สวัสดีคุณสมที่จอมสนธิจอมทะลักด้วยนะครับสวัสดีคุณปรารถนาที่สูงสุดด้วยครับ วันนี้เพื่อนสมาชิกที่เข้ามาใหม่ๆครับ ก็เป็นการซ้อมนอกรอบครับ มีบล็อกด้วยครับเจ้าอาร์ตครับ เจ้านวินครับเปิดถึงจังหวะครับ ไวมากครับเจ้าท็อป โอ้โหเตะฉีกบล็อกครับ เจ้าตัวนี่ก็ ฟอร์มไปไปมาๆแล้วครับสำหรับเจ้าท็อปครับ กระติบน้อยพระรามสองแล้วก็ ทางด้านฝากฝั่งของหนึ่งประทายครับ ดูครับจังหวะเสิร์ฟ เสิร์ฟดีครับ สกอร์อยู่ที่ห้าต่อสามครับ เปิดถึงจังหวะครับ เสกสรรครับ อือหือเตะลูกนี้ครับ โอ้โห <laughs> มีบ่นด้วยครับ สามต่อห้าครับเสิร์ฟไป เปิดง่ายๆด้วยครับ จอดเกี่ยวแล้วครับ อือหือเจ้าท็อปจันครับ เสกสรรนี่สมองไวอยู่แล้วครับเป็นตะกร้อเชิงเกมรับอยู่แล้วละครับ อือหือ ประสบการณ์ก็ดีอยู่แล้วละครับสำหรับเสกสรรครับนี่ครับเสกสรรทับทองครับ เกี่ยวด้วยซ้ายครับ จังหวะมาครับ โอ้โหเจ้าท็อปจัน เจ้าตัวก็พยายามที่จะโชว์โชว์ฟอร์มความฟิตแหละครับ นัดล่าสุดไปก็ไปแพ้ที่สนามประเวศแล้วครับ ไปต่อ สองหนึ่ง ครับ สวัสดีคุณเป้คนเดิมด้วยนะครับสวัสดี เอขาวด้วยนะครับ ธีรวัฒน์ครับ วันนี้เราจะให้ดูคลังแสงระดับต้นๆในประเทศไทยแล้วครับ ทั้งหมดทั้งมวลห้าคนนี้นะครับ ตุ๊กโคราชครับอาร์ตไซด์ แล้วก็ นาวิน เค พี พี ครับใส่เสื้อสีฟ้าครับ ยืนสามฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายครับ เสกสรรทับทองครับยืนคู่กับคู่ขากับคู่เก่าเจ้าประจำนะครับ ก็คือท็อปจันครับหรือเจ้าอำนาจสุภาภักดิ์ นะครับ ก็เป็นเหลี่ยมซ้อมครับซ้อมให้ทางพี่ตุ๊กแล้วก็เจ้าอาร์ตซ้ายครับ เพื่อที่จะไปแข่งขันวันที่หก ที่จะถึงนี้นะครับที่สนามบางมดครับ เป็นตะกร้อถ้วยนะครับ เสิร์ฟดีครับ นี่เจ้าเสกวิ่งควบจังหวะเลยครับ อือหือเตะฉีกบล็อกครับ โอ้โหเจ้าตัวถือว่าเตะดีครับ เจ้าอาร์ตนี่ก็น่าจะคู่กับเจ้าฟอร์มเจ้าแจ็คครับ อาร์ต อาร์ตบางใหญ่ครับ ตัวสูงแหละครับสำหรับเจ้าอาร์ตเป็นตัวเตะ เป็นตะกร้อถนัดซ้ายครับสำหรับเจ้าอาร์ต ดูการสวิงครับ โอ้โหเต็มข้อครับ ถ้ายืนสองนี่ลำบากเลยแหละครับเกมเสิร์ฟ สกอร์เท่าไหร่พี่ติ หกต่อห้า สกอร์ตอนนี้อยู่ที่หกต่อห้าครับ อือหือเจ้าอาร์ต เจ้าท็อปนี่รับลูกเสิร์ฟเจ้าอาร์ตไม่ได้ครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่เจ็ดต่อห้าครับ จังหวะของเจ้าอาร์ตเสิร์ฟครับ อือ มาทางด้านซ้ายบ้างครับ พร้อมที่จะสวิงเลยครับอือลูกนี้ครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่ห้าต่อเจ็ดครับ เกี่ยวด้วยหลังเท้าครับเจ้านาวิน โอ้โหเจ้านาวินนี่ก็ น่าจะร่วมปีแล้วนะครับห่างหายจากวงการครับสำหรับเจ้านาวินครับ ก็เพิ่งกลับมาซ้อมนี่แหละครับ เจ็ดต่อห้าครับห่างกันที่สองแต้มเกี่ยวด้วยหลังเท้าครับ โอ้โหเจ้าท็อปจันเนี่ย เจ้าท็อปจันไม่น่าจะเตะหนักนะครับแต่เตะความฉลความฉลาดในการทำเนี่ย เจ้าท็อปจันก็ถือว่าดีแล้วครับ ทั้งเจ้าท็อปจันและก็เสกสรรทับทองเนี่ยที่แฟชั่นไอแลนด์ก็ เป็นรองแชมป์แล้วครับแต่ก็ประเภทคู่ครับที่แฟชั่นไอแลนด์ แพ้เจ้าบอลกับเจ้าเก่งบ้านมะขามไปครับ ฟอร์มฮอตอย่างต่อเนื่องเลยครับ อืม หกต่อเจ็ดครับ อือหือลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับ เจ็ดต่อหกครับ ตุกเปิดง่ายๆครับเจ้าท็อปไปไหนครับจังหวะนี้ โอ้โหยังจะเตะครับ โอ้โหเจ้าตัวนี่ครับ โอ้โหพยายามที่จะเตะครับดูลักษณะครับ ทางด้านของเจ้าท็อปจันครับ อืออำนาจสุภาพักครับ สวัสดีเทพโยด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับนี่ครับอำนาจสุภาพักหรือเจ้าท็อปจันครับ เราจะไลฟ์สดให้ดูนะครับ วันนี้น่าจะเป็นการซ้อมครับเป็นการซ้อมเรียกความฟิต นะครับ ให้ทางสามคนก็คือ มีคิวที่จะไปแข่งที่ ใต้สะพานทางด่วนของบางมดแล้วครับ ย่านพระรามสองแล้วครับ ขอบคุณเทพโยด้วยนะครับขอบคุณเทพโยด้วย เทพโยก็อีกเป็นอีกคนหนึ่งแล้วครับที่คอมวอร์ดในสายเดิมพันครับ นะครับขอบคุณพ่อโอเลี้ยงด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ เปิดง่ายๆครับจังหวะนี้ครับ เจ้าท็อปจันพร้อมที่สวิงเลยครับโอ้โห วันนี้เราน่าจะได้ดูเหรียญการซ้อมครับ ของแท้มาจากเมืองไทยต้นๆของเมืองไทยแล้วครับ สำหรับเสกสรรทับทองคนนี้ครับ ดูครับการสวิงเสิร์ฟอือหือ อาร์ตซ้ายเนี่ยก็เคยลงรายการ ที่สนามอมรชัยสี่มาหลายรอบนะครับ สำหรับเจ้าอาร์ตครับ แต่เจ้าตัวก็ถือว่ากลับ มาเตะถ้วยครับนะครับเตะถ้วยเกียรติยศ แล้วก็ ชิงเงินรางวัลก็ไม่เท่าไหร่ครับ นะครับสำหรับเจ้าอาร์ตซ้าย ส่วนเจ้านาวิน เค บี พี เนี่ยก็ ห่างหายน่าจะเป็นประมาณ สามสี่ เดือนแล้วครับสำหรับเจ้านาวิน นะครับ หลังจากเตะ ที่สนาม ก็ไม่ค่อยได้ออกสื่อมากมายเท่าไหร่ครับสำหรับเจ้านาวินครับ เดี๋ยวแพ้ข้ามฟรีก็แพ้ทางด้านของเจ้าเก่งบ้านบะขามมาครับ ออกรายการไทย พี บี เอส ครับสำหรับเจ้านาวิน เค บี พี คนนี้ครับ นะครับส่วน ทางด้านเจ้าอาร์ตก็ไม่ค่อยได้ออกสื่อครับสำหรับเจ้าอาร์ตครับ เสิร์ฟดีครับ อือหือเต็มข้อเลยครับ โอ้โหเสิร์ฟยัดมาที่ ท็อปจันครับจังหวะของเจ้าท็อปจันครับ เกมรับของเจ้าท็อปจันไปไหนครับขนาดซ้อมนะครับเนี่ย โอ้รับลูกเสิร์ฟหนักๆของเจ้าอาร์ตซ้ายไม่ได้ครับ อือหือลูกนี้ เจ้าเสกถึงกับบ่นเลยครับ โอ้โหรับไม่ได้ครับ เข้าหน้าท้องครับ อือหือเจ้าท็อปจัน สกอร์อยู่ที่หกต่อแปดครับห่างกันที่สองแต้มครับ เตะหนักอยู่แล้วล่ะครับ อือหือสกอร์นี้ครับ เราน่าจะได้ดูนะครับวันนี้เป็นเหลี่ยมซ้อม ฝากบรรดาเพื่อนสมาชิกด้วยนะครับวันที่หกธันวานี้นะครับที่สนามใต้ทางด่วนย่านพระรามสองครับ นะครับเลยตลาด โอ เอ ไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรฝั่งซ้ายมือครับมีตะกร้อถ้วยนะครับหลากหลายทีมครับ หนึ่งในนั้นก็จะมีสามคนนี้แหละครับเจ้านาวินนะครับอาร์ตซ้ายแล้วตุ๊กโคราชครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันได้ครับน่าจะมีแอดมินกันตรงนั้นครับ ตะกร้อสายในสายเลือดครับ น่าจะถ่ายให้ชมแล้วก็น่าจะมีเทปโยไปไลฟ์สดนะครับ วันนี้เราก็จะไลฟ์ให้ดูความพร้อมของนักกีฬาแล้วครับ แปดต่อหกครับ จังหวะของเจ้าท็อปโอ้โหจังหวะ เจ้าอาร์ตซ้ายนี่สูงน่าจะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบครับ เก่งเรื่องบล็อกอยู่แล้วครับ สำหรับเจ้าอาร์ตซ้ายครับ สวิงโอ้โหจังหวะนี้ครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่แปดต่อเจ็ดครับ อืมด้านซ้ายมาแล้วครับ เสกสรรโยงไปฮะ โอ้โห เจ้านาวินนี่ไม่กล้าเข้ามาบล็อกครับ สกอร์อยู่ที่เจ็ดต่อแปดครับ ท็อปจันและเสกสรรทับทองได้เจ็ดคะแนนครับ ส่วนเจ้าอาร์ตซ้ายครับ ตุกโคราชแล้วก็เจ้านวิน เค บี พี ได้แค่ แปดคะแนนครับ ห่างกันที่สักหนึ่งแต้มเท่านั้นครับ สกอร์อยู่ที่แปดต่อแปดครับ อือ อาร์ตซ้ายโอ้โหลูกนี้อือหือโดนลูกเสิร์ฟครับ เจ้าอาร์ตซ้ายครับโดนลูกเสิร์ฟกดดันของเสกสรรทับทองไปครับ อือ เก้าต่อแปดครับ เกี่ยวด้วยซ้ายครับ อาร์ตซ้ายครับ โอ้โหจังหวะนี้ ก็ต้องยอมรับแล้วครับ วันนี้เราได้ดูคู่ใหญ่ๆในรายการนะครับ ถือว่า เลิกงานมาก็ไลฟ์สดให้ดูแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาดูวันนี้ก็ ฝากบรรดาเพื่อนสมาชิกแล้วก็ เอฟ ซี เป็นประจำนะครับ ทางหน้ากระดาน Facebook ของนัดไก่แจ้สาธรครับก็ มีอีกหลากหลายคู่ครับที่สนามเพชรเกษมหกสิบแปดครับติดตามทางการไลฟ์สดของนัดไก่แจ้สาธรกันได้ครับ นะครับก็จะมีหลากหลายค่ายครับโดยเฉพาะวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ทั้งสองหน้ากระดาน Facebook เลยนะกันครับ นะครับทางแฮมน้อยและจุดเองแล้วก็ทางด้านนัดไก่แจ้สาธรครับจะไปไลฟ์สด ที่นั่นครับ วันศุกร์ก็จะไปที่ สนามพุทธบูชาซอยสามสิบเก้าแล้วครับ ถือว่าเป็นคู่เด็ดในรายการก็จะเป็นทางด้านของเจ้าตั้มนักมวย หรือเจ้าสายลมโคราชครับ เจอเจอกับทางด้านของพีทอมรชัยครับ ประกบจีบเหลี่ยมโดยเทพโยครับทำหน้าที่ประกบจีบเหลี่ยมจีบแผลที่สนามพุทธบูชาซอยสามสิบเก้า นะครับ เพื่อนสมาชิกว่างก็แวะเวียนกันเข้าไปครับ นะฮะไปดูกันได้ครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ ดูฟรีครับที่สนามเพชรเกษมหกสิบแปดแล้วก็พุทธบูชาซอยสามสิบเก้า นะครับ อันนี้ก็ ปอกภูกระดึงครับ นะครับปอกภูกระดึงกระติบน้อยพระรามสอง กระติบน้อยพระรามสองเนี่ยไปเดี่ยวแพ้ฟองอุดรมาฟอร์มก็ไปไปมาๆครับ ส่วนทางด้านของปอกภูกระดึง ก็ตั้งแต่ออกไทย พี บี เอส มาก็ไม่ได้ออกสื่ออีกเลย ตั้งแต่ไปเดี่ยวหลังเท้าสองสองกับ สองสองกับใครนะ
เตะระยองตกรอบครับเตะระยองเสาร์นี้
ตกรอบมา
เตะระยองเสาร์นี้
เตะ
บอลสิไปเตะระยองระยองเสาร์นี้
อ๋อ
กับบังนิก
เหรออ๋อ
เตะ กับใครไม่รู้ เสก
ก็ ปอกภูกระดึงครับฟอร์มโดยรวมก็ดีแล้วครับ
เสกเสกกล้องแล้วก็ใครอีกวะแซก
แล้วก็เราจะหันหน้ากล้องไปในทิศทางฝากฝั่งของพี่ตุ๊กบ้างครับ อันนี้คือเจ้านาวิน เค บี พี ครับสังกัดนายห้างนงของ เค บี พี นะครับห่างหายไปกี่เดือนแล้วครับเจ้านาวินครับ สามสี่ เดือนครับส่วนพี่ตุ๊กโคราชนี่ก็มาเป็นประจำอยู่แล้วแหละครับ พี่ตุ๊กโคราชก็มาซ้อมเป็นประจำครับถือว่า สี่สิบ อัพครับนะครับเราจะหันกล้องมาทางนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เราจะไลฟ์สดให้ดูครับ อืมตุ๊กโคราชครับ โอ้โหเกี่ยวครับโอ้โหสุดยอดครับเกมเกี่ยวลูกนี้ อือหือ โอ้โหเชื่องเท้าครับตาไวมากครับ ลูกเตะของเจ้าอาร์ตนี่หนักแล้วครับจังหวะเกมเกี่ยวซ้ายของ ทางด้านของเจ้าเสกสรรนี่ดีเหลือเกินครับ โอ้โหเจ้าอาร์ตดีแล้วครับ แต่เจ้าเสกสรรรายละเอียดดีกว่าเจ้าอาร์ตอีกครับ อือหือ เกี่ยวด้วยซ้ายขึ้นเลยแหละครับจังหวะเมื่อกี้ครับ สามคนนี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งใน รายการที่เตะถ้วยเตะถ้วยวันไหนนะพี่ตุ๊กเตะถ้วยวันไหนวันที่หกวันที่หกที่ใต้สะพาน ทางด่วนพระรามสองแล้วครับ เลยตลาด โอ เอ ไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับอยู่ฝั่งซ้ายมือครับ นะครับน่าจะไลฟ์สดให้ดูครับ นะครับ สามคนนี้ทั้งตุ๊กโคราช แล้วก็ อาร์ตซ้ายนะครับ รวมถึงเจ้านาวิน เค บี พี คนนี้ครับ น่าจะร่วมประมาณสามเดือนครับ เพิ่งกลับมาฟิตครับสำหรับเจ้านาวินครับ อือหือ โอ้โหเต็มหลังครับโอ้โหเมื่อกี้ครับ จังหวะไม่เข้าใจกันครับเต็มหลังครับ โอ้โห สวัสดีคุณสนั่นพันนาด้วยนะครับสวัสดีเสหัวระเบิดด้วยครับ โอ้โหขึ้นบล็อกเต็มหลังครับจังหวะ อือหือจังหวะเมื่อกี้ครับ ทำดีที่สุดแล้วครับจังหวะของเจ้าอาร์ตครับ เต็มแผ่นหลังเลยครับ อือหือ สิบสองต่อแปดครับเกมหรือไม่เกมครับ เกี่ยวด้วยซ้ายครับ เจ้าอาร์ตโอ้โห โอ้โหโดนตักทากครับจังหวะเมื่อกี้ นี่ครับ เจ้าอาร์ตครับ ขอบคุณสำหรับเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ เราน่าจะไลฟ์สดแทบทุกวันแล้วครับ แล้วก็ หลังจากปีใหม่น่าจะมีเพจเป็นของตัวเองแล้วครับ นะครับ ไลฟ์สดตะกร้อฝั่งธนแล้วครับ นะครับโดยแฮมน้อยและจุดทำหน้าที่บรรยายเองครับ เป็นเจ้าของเพจนะครับฝากกดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับน่าจะประมาณสิ้นปีนะครับนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นไปนะครับ เราน่าจะได้ดูการไลฟ์สดโดยเฉพาะที่สนามสาทรครับ นะครับ ฝากกดติดตามกันได้นะครับ เป็นการไลฟ์สดตะกร้อฝั่งธนแล้วครับชื่อเพจครับ หลักๆนี่เราน่าจะไลฟ์สดกันที่สาทรแล้วครับ นะครับ นี่แหละครับตุ๊กโคราชครับยืนอยู่ตรงกลางขวามือคือเจ้าอาร์ตซ้ายครับส่วนซ้ายสุด คือเจ้านาวิน เค บี พี ครับ วันนี้ถือว่ามาซ้อมครับ นะครับ นะวันนี้ก็ถือว่ามาซ้อมครับจบเกมไปแล้วครับ เสกสรรทับทองชนะด้วยสกอร์สิบสามต่อแปดครับ นะครับเกมกันที่สิบสองคะแนนพอครับ นะครับเราน่าจะได้ดูกันวันที่หกนะครับ วันที่หกนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ นี่ครับก็ยังไม่กลับครับก็ยังอยู่ตรงนี้ครับเสกสรรทับทองแล้วก็ทางด้านของเจ้าแบงค์หัวระเบิดครับแบงค์เจริญนคร ตุ๊กโคราช นะครับเจ้านาวิน เค บี พี นะครับ รวมถึงทางด้านฝากฝั่งนี้ครับเราจะไลฟ์สดได้ดู นะครับ คนนี้คือเจ้าหนึ่งประทายครับนะครับ หนึ่งประทายครับทีเด็ดค่ายของโคราชครับ ทางด้านของเจ้าหนึ่งประทาย ส่วนคนนี้นะครับเพิ่งกลับมาซ้อมใหม่ๆครับ ฝากดูฟอร์มก็แล้วกันครับนี่คือเจ้าอาร์ตซ้ายครับทีเด็ดอีกคนนึง หมดแรงครับ นี่ครับ เริ่มจะลงแล้วครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ